ใครอยากลงทุนอสังหา มีวิลล่าติดทะเล วันนี้โกเด่นมีโครงการดีๆ สุดว้าว ติดตามคลิปนี้ครับ โกเด่นนะฮะจะพาทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมกับทำเลสวยนะฮะที่จะเกิดขึ้นในเร็วนี้นะฮะเปิดโครงการนะฮะเฟสแรก4หลังหน้าหาดนะฮะกับโครงการแอดหินงามนะครับบริหารงานโดย OK1 นะครับทีมงานของอาจารย์เอกพงศ์ตรีตรงนะฮะกับโครงการนี้ฮะเป็นโครงการวิลล่านะครับเรียกว่าเป็นอสังหาที่เป็นมูลค่านะครับแล้วก็เปิดปล่อยให้เช่าด้วยเพราะว่าเราทำมีใบอนุญาตโรงแรมให้กับบ้านทุกหลังเลยนะครับ ถ้าใครนะฮะสนใจนะครับกับ ทำเลที่ดีนะครับในอำเภอสิชลนะครับต้องบอกเลยว่าทำเลตรงนี้สุดว้าวมากๆนะครับ ปีกซ้ายปีกขวาตรงนี้จุดหัวมังกรเลยนะครับหน้าน้ำหลังเขาเนี่ย เป็นสุดยอดทำเลทางด้านฮวงจุ้ยแล้วนะแล้วก็มาเจอกับการออกแบบดีไซน์ของท่านอาจารย์เอกพงศ์ตีตรงอีกนะครับบอกเลยโอ้โห สุดยอดเลยนะครับกับตรงนี้นะก็ฝากไว้ครับใครสนใจติดตามนะครับกับโครงการตรงนี้นะฮะ สอบถามรายละเอียดกันมาได้เลยนะครับวันนี้ก็ฝากไว้ครับกับ ทำเลทองทำเลสุดว้าวแอดสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชสวัสดีครับ